สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาคุยกันในเรื่องของราคารับซื้อน้ำมันพืชกันสักนิดนึงครับว่าในต้นปีแบบนี้ราคาเป็นอย่างไรกันบ้างครับ สวัสดีครับผมเก่งจาก CW ศูนย์รับซื้อขยะรีไซเคิลครับผมรับซื้อขยะรีไซเคิลเกือบทุกประเภทไม่ว่าจะเป็นเศษเหล็กกระดาษขวดแก้วพลาสติกน้ำมันพืชแล้วก็สินค้าอื่นอีกหลากหลายรายการครับวันนี้เรามาอัปเดตราคารับซื้อน้ำมันพืชกันครับ สำหรับน้ำมันพืชเก่าหลังจากที่ทอดประกอบอาหารเสร็จแล้วนะครับห้ามเททิ้งเด็ดขาดนะครับผมอยากขอให้ลูกค้าช่วยกรองตะกอนอย่าให้มีน้ำผสมอย่าให้เป็นไขนะครับแล้วก็กรอกใส่ขวดมาได้เลยนะครับวันนี้ถ้ากรอกเป็นขวดแบบนี้นะครับจะรับซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละ17 บาทครับต่อมาครับถ้าเกิดว่าคุณอยากขายให้ได้ราคาที่มันสูงมากขึ้นนะครับผมอยากให้ลูกค้านะครับผมทำการกรอกใส่ปี๊บมาให้เต็มปี๊บได้เลยครับวันนี้น้ำมันพืชเต็มปี๊บขายพร้อมปี๊บนะครับจะซื้ออยู่ที่ปี๊บละ350 บาทครับสำหรับปี๊บใส่น้ำมันพืชนะครับผมขอเป็นปี๊บสวยๆแบบนี้นะครับและที่สำคัญบริเวณปากปี๊บขอไม่เจาะปากมานะครับกรอกมาให้เต็มได้เลยย้ำอีกที350 บาทครับสำหรับร้านของเราตั้งอยู่ในตัวอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกครับตั้งอยู่ที่ถนนบึงพระจันทร์ป่าช้าจีนใกล้ๆกับแอททรีคอนโดครับร้านเปิดทำการวันจันทร์ถึงวันเสาร์อยู่ทุกวันอาทิตย์เปิดตั้งแต่เวลา 8 โมงเช้าซื้อของถึงเวลา 5 โมงครึ่งตอนเย็นครับและสำหรับลูกค้าของเราที่อยู่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกแล้วคุณไม่สะดวกนำขยะมาขายกับเราที่ร้านคุณไม่ต้องกังวลครับเพราะบริษัทเราจะมีบริการออกไปจัดเก็บขยะรีไซเคิลนอกสถานที่ให้ครับขั้นตอนง่ายมากลูกค้าสามารถ add ไลน์ผมมาได้เลยเป็น ID ไลน์ที่ @cwrecycle ครับหรือปกติแล้วผมจะทำการแปะลิงก์ไลน์แอดไว้ให้บนแคปชั่นครับลูกค้าแค่ add ไลน์ถ่ายรูปขยะแชร์ location มาแล้วเดี๋ยวผมก็จะจัดรถจะจัดทีมงานไปจัดการขนให้คุณถึงที่ครับสุดท้ายถ้าเกิดว่าคุณอยากขายขยะรีไซเคิลให้ได้ราคาสูงๆแล้วก็ผมจะรอคุณอยู่ที่ร้านครับขอบคุณครับ